เรามีพาร์ทแถมอะเราจะเอารถของคนอื่นไปซ่อน ของเจมจิ อันนี้คันไหนวะ อันนี้คันเรา นี่นะฮะ เราจะเอารถเขาไปซ่อนกันนะฮะ เรียกแม่งจะหาเจอไหม โคตรเกรียนอะ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ เปิดไฟไว้งั้น เห็นแก่ความเป็นเพื่อน มันจะไม่รู้นะครับว่ารถมันอยู่ไหน เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงกันก่อนจะกลับไปถึงบ้าน นี่เป็น part พิเศษนะ เป็นหนึ่งใน part เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอารถคันไหนดี เอามันขับกลับไปเองแล้วกัน ไปผิดคัน โอเค ไปละ <laughs> แต่อยากรู้จังเลยว่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง เอาละท่านผู้ชมผมจะพากลับไปบ้านแล้วกัน ก่อนจะจบคลิปอีกคลิปนี้ เผื่อไว้ เพราะ part พิเศษไม่น่าจะมีแค่นี้อ่ะ เมื่อจากมันออกเซิร์ฟไปเมื่อกี้เพราะพี่เขาชวนเล่นเคาน์เตอร์ คลิปนี้น่าจะถึงนะเนี่ย ถึงหูเพื่อนหลายๆคนของผม แล้วก็คนดูอีกหลายๆคนนะ เดี๋ยวรอคราวหน้าจะพาล็อกวูดกับบีนีเฮดเกมเมอร์มา cast ด้วยแล้วกัน แค่นี้แหละ เดี๋ยวว่า ผมจะกลับบ้านให้ได้กัน ชน คืน กว้าง ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ถ้ายุงกัดแล้วก็ตบ โอ้ย เนี่ยเฟี้ยว สไลด์ชนเนี่ย ไปละ เดี๋ยวอันนี้การจอดรถแบบถูกต้อง ขั้นแรกคือเราต้องขึ้นไปบนนี้ จากนั้นเราก็ต้องขับลงมานะท่านผู้ชม การต่อ อ้าว เฮ้ย อันนี้พลาดแป๊บนึง แบบถูกต้อง การขับรถแบบถูกต้อง นี่ เบรก โอเค แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวให้ดูตรงบ้านเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรทำ วันที่น่าเบื่อ เฮ้ย กล่องพยาบาล อ้าว กล่องพยาบาลนี่รู้สึกว่าจะดีนะ ทำอะไรก็ได้มั้ง รักษาได้หลายอย่าง รักษาได้ทุกโรค ตั้งแต่โรคจิตยันอีโบลา เดี๋ยวขอเราเติมน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับ ปุ๊บ แล้วนี่ที่เติมน้ำมันที่นี่เปลืองน้ำมันผมมีที่ปั๊มน้ำมัน2ที่ ทำไมเปลืองไม่ได้วะ อ๋อฟูอยู่เหรอ อ่ะโอเค วิ่งแล้วครับ เออใช่ ไม่รู้จะทำดีป่ะเนี่ย ทำกับดักแบบขั้นพื้นฐานก็มีแค่ตะปู2อันมาครับก็ได้แล้วนี่ คงจะมีคนรู้อยู่แล้ว ส่วนเทปนี่เอาไปทำเตียงนอนได้ก็น่าจะมีคนรู้อยู่แล้วแต่เอากลับไปทำให้ดูก่อนดีกว่า เผื่อไว้สำหรับใครที่ ทำเตียงนอนไม่เป็นแล้วน่าสงสาร น่าสงสารขึ้นไปแล้ว แล้วขึ้นมาก็เอาเตียงวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ให้ใครมานอนก็ได้ ทีหนึ่ง แล้วก็ไม่เซฟ แล้ว TNT ก็เก็บไว้ตรงนี้ เราคงสอนครับแล้วก็เดี๋ยว โอเค อย่างครบหมดแล้ว แล้วเราก็แค่เอาของไปใส่ไว้ที่เดิม รถเรา ของ เป็นพวกเรียบง่ายนะแต่ว่าเป็นพวกชอบแบบ ไม่ชีวิตมัน อะไรไม่น่าสนใจ ทำให้ชีวิตมันแบบเรียบง่ายอะความธรรมดา แต่ผมถือคติว่าดราม่าคือชีวิตนะ แต่ผมชอบความชีวิตที่เหนือไพ่อะถือไพ่เหนือคนอื่นอะเลยต้องสร้างกล่องเยอะๆไว้แล้วก็เก็บของเยอะๆเรื่องพูดเรื่องแค่นี้เถอะ โอเคเรามีเทป2อันแล้วสิ่งที่เราต้องการอีกคือกระดาษอีก7อัน แล้วมันแบ่งของได้ป่ะนะ ถ้าทำไม่ได้ช่างมันเอา เทป มาตรงนี้เทปตรงไหนก็ได้อะใส่ไว้ตรงไหนก็ได้แต่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ เทป2ผ้า7มันก็จะได้ถุงนอนถุงนอนรูปร่างจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอเรากดคราฟมาเราจะเสียไปแค่7อัน แล้วตอนถ้าเกิดเรากด drop เนี่ยถ้าเราไปเจอของนี้ที่ไหน เดี๋ยวก่อน ถ้าเราไปเจอของอย่างนี้ตรงไหนเราไม่ต้องนึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรวะมันเป็น ป้องกันชาหรืออะไรก็ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเตียง เราแค่เอามาแล้วก็ปูนอนได้เลย เป็นเตียงระดับธรรมดา ส่วนเตียงอันใหญ่นี่ลืมไปแล้วครับยังไงนะ แค่นี้คงไม่มีใครมันปัญญาอ่อนทุบเตียงเราหรอก นะ หรือว่ามีวะ คนคงไม่มีใครปัญญาอ่อนทุบเตียงคนอื่นไปหรอก น่ะล่ะ นอกจากจะมีเตียงมากเกินไป อันนี้ก็จะเป็นเตียงแบบถุงนอน แต่เตียงของผมเคยเป็นเตียงนี้มาก่อนแต่ยกให้น้องไปแล้ว เพราะเนื่องจากไปได้เตียงที่ขั้นเทพมา เตียงนี้นี่เอง และสำหรับการที่ เรามีระเบิดมากเกินไปหนึ่งอย่าง เอ้ย เราไม่ได้ระเบิดกับดักจับสัตว์มากเกินไป แล้วกับดักนี้มันทำ damage กับคนด้วยกันเองด้วย เราก็จะมาทำเรื่องสนุกกันนะครับ คือถ้าเกิดตายก่อนอะ ถ้าเกิดเราเปิด PVP ไว้ในเซิร์ฟ แล้วเราแบบ แล้วเพื่อนมันตายอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนของเราเกิดมาบนเตียงนี้ มันก็จะแบบ โดนระเบิดเนี้ยแหละ อ่ะ อันนี้แหละกับดักแกล้งคนแบบสนุกสนุก ไว้เล่นๆ มันก็มีคนทำเยอะแหละ แต่ผมมาสอนไว้เผื่อ ก็เผื่อไว้เหมือนเดิมอะ กระติกน้ำรู้แล้วแหละว่ามันทำกันยังไง ไม่ต้องสอนแล้วมั้ง มันไม่น่ายาก มันไม่น่ายากจริงอะแหละ เพราะว่ามัน ขวดน้ำมันมีสองแบบอะ คือขวดน้ำแบบตัว L กับขวดน้ำแบบตัว B ขวดน้ำตัว B เท่านั้นนะถึงจะ ขวดน้ำตัว B เท่านั้นจะทำเป็นกระติกน้ำได้อะ สำหรับคนที่รู้วิธีคราฟแต่ไม่รู้เรื่องขวดน้ำอะ ถ้าใครได้ขวดน้ำตัว L มานี่ แล้วก็แบบอยากจะทำนี่คือแบบ ทำใจ ทำไม่ได้ แล้วนี่คงรู้อยู่แล้วว่ามันคือคาแจ็ค เอาไว้สำหรับยกรถเมื่อกี้ที่ผมใช้ประจำอะ ไอ้แครอทเน่าทำเมล็ดได้ แต่ไม่ต้องสอน คนเหนือทำเป็นหมดละ มีใครอยู่ เก็บ เติม โอเค ก่อนจะปิดคลิป พิเศษนี่ก็ ตีหนึ่งที แล้วก็ไปแล้ว เทปนี้น่าเสียดายที่ไม่มีรถดับเพลิงให้นะ นี่มันเป็นไม้สามารถคนนะ คว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ย นี่มัน ไม่เอากว่าไม่รอเพื่อน เราจะเป็นคนไม่รอเพื่อนนะ เริ่มจะไม่บอกคนดูนะว่าไอ้ที่หมวกเมื่อกี้มันเกี่ยวอะไรกับเพื่อน เฮ้ยนี่มันสไน เฮ้ยนี่มันอ๋อท็อต หมวกท็อตนี่มันจะมีหมวกท็อตกับแฮนแลม เป็นไฟฉาย2รูปแบบ แล้วซึ่งไฟฉาย2รูปแบบนี้มีแค่ท็อตอันนี้เท่านั้นที่สามารถไปคราฟเป็นหมวกไฟฉายได้นะ ออมเคยลองแล้วเมื่อวาน อันนี้มีโต้ไม่รู้ว่าไปทำประโยชน์อะไรได้ไง ถ้าเกิดไม่มีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นยิงทิ้ง โอ้ เฮ้ย อุ้ย กระดาษเดธโน้ตดีกว่าเมื่อกี้เผลอ เขียนถึงเพื่อนไปแล้วกัน เมื่อกี้ถือคนไม่เห็นอะไรกันนะ อือฮึ เฮ้ยอ๋อ บ้านนี้โดนทุบละเซ็ง น่ามันเสียงอะไรพลัง เฮ้ยเราไม่มีที่ใส่ยานี่ อาจจะทำของนอกอากาศเป็นของสำเร็จรูปให้หน่อย ก็มีแต่ของโมดี้อ่ะ เดี๋ยวขออีกแป๊บนึง แป๊บเดียว จะไปดูของซะหน่อย อาวุธประจำกายตอนแรก อันนี้นี่คือสำหรับคนที่ดูคลิปของ BTH Gamer นะถึงจะรู้ว่า คนใช้อาวุธนี้ตีซอมบี้อ่ะตอนคลิปแรกของเขาอ่ะคือผมอ่ะ ผมเป็นพี่ของเขาอ่ะ พี่แท้ๆ พี่แท้ๆเถื่อนไม่ผสม ในดาบเขียน2ก็ คำพูดของน้อง แล้วก็ปืนสไนอีกนิดหน่อย จะโดนหรือไม่ มันโดนหรอแต่มันไม่ตายอ่ะ ไม่ใช่มันเถอะ โอเคกลับบ้านละ เมื่อกี้มีคนเห็นบ้านนี่เฮ้ย อ๋อดรอป ของดรอป เป็นเดทนี่เราเอามาคราฟได้นี่ เป็นเลสซิ่งที่ดีที่สุด แต่ผมเคยคิดว่าแบนเดดเพิ่มเลือด10เลสซิ่งเพิ่ม15ถ้าเกิดมีแบนเดด2อันเงี้ย แล้วมาถ้าเรามีแบนเดด2อันเราควรจะใช้แบนเดด2อันแต่ว่าเลสซิ่งเอามาคราฟเป็นเลสซิ่งก่อน อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แบนเดด2อันเพิ่ม20นะแต่ถ้าเลสซิ่งอันเดียวก็เพิ่มแค่15เองอะแต่มันแบบ อีก5% นี่คือไปลดไอ้นี่ไง ไปลดค่าติดเชื้อ แค่นี้แหละ นี่จะพูดละ